ได้มา
The First Date reboot reboot
reboot
Reboot ครับ
เวอร์ชั่นไทยที่มีณเดชน์ยังไงเอ่ยคะ
fifty Dates
ครับ fifty First Date ครับ
fifty First Date เป็นไงบ้างครับ
ไม่คือหลายคนรอดูแต่ซิกแพคณเดชน์เลย
โอ้เรื่องนี้ใส่เสื้อทั้งเรื่องเลยฮะไม่มี
มันไม่ร้อนบ้างเหรอครับในเรื่อง
มันต้องไปติดเกาะติดอะไรไม่ใช่หรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับผมว่า เอ่อ คิดว่าเรื่องนี้ คือหลังจากที่ทำไอ้คนหล่อลวงอะครับ
ค่ะ
ได้รู้จักตัวตนของของพี่แบร์เขามากขึ้นนะครับ
ค่ะ
พบว่า มันมีหลาย ๆ อย่างที่ไม่มีใครเคยเห็นสักเท่าไหร่ในบทบาทที่เขาเคยเล่นมานะครับ ซึ่งจริง ๆ มันคือเบื้องหลังเบื้องลึกของเขาความกวนประสาทความน่ารักอะไรของเขาที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับ character ของพระเอกในเรื่องนี้มาก จริง ๆ แบลลี่น่าจะเล่นเป็นตัวเองมาก ๆ ได้เลยครับในเรื่องนี้นะครับ
ก็คือนั่นคือณเดชน์ในหนังเลย
ครับ
แสดงว่าก็
ยกเว้นอย่างเดียวคืออาการทางสมองนะครับ ฮะ
เพราะในเรื่องเขาต้องจำไม่ได้
จำไม่ได
ครับ
จำไม่ได้
้
เหมือนครั้งนี้การ reboot เราเอา character มา twist กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เพื่อเพื่อทำให้เอิ่มเกิดความแปลกใหม่นะครับ
ค่ะ
คนที่เคยดู original ก็ยังสนุก คนที่ไม่เคยดูก็สนุกขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ อยากรู้ว่าทำไมถึงจับโปรเจกต์นี้มา reboot อีกครั้ง
คือมันเป็นหนังในดวงใจครับ แล้วก็สำหรับสำหรับคนทำหนังครับ เวลาเราดูหนังเราก็จะแอบคิดว่า เออถ้าเราได้ทำเรื่องนี้ เราจะทำมันยังไงนะ หรือแม้กระทั่งเราหนังเก่าๆที่เราทำของเราเองครับพอเรากลับไปดูมันอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะเห็นว่าเออถ้าเป็นตอนนั้นเราน่าจะทำแบบนี้เนาะ อันนี้มันเหมือนเป็น เป็นแฟนตาซีของคนทำหนังเลยครับ ที่อยู่ดีๆ เราก็ได้มีโอกาสที่จะ ทำหนังเรื่องที่เราชอบ แล้วก็ทำมันในแบบของเรา แล้วก็ ยี่สิบ ปีผ่านมามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ในต้นฉบับ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ โทรศัพท์ยังไม่มีเลยนะครับในเรื่องนะฮะ ปัจจุบันนี้มันมีมันมีบริบทมันเปลี่ยนไปเยอะ แล้วผมคิดว่ามันมันน่าสนุกดีที่เอามันกลับมาทำใหม่ แล้วก็ ไอเดียที่ดีครับ มันมันมันอมตะครับ
ค่ะอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
น้อง MINNIE
อ่าครับ
ไป
คว้าตัวมาได้อย่างไรอุ้ย
ทาบทามไปคว้าตัวมาได้ยังไง
ก็
อ๋อ
MINNIE เป็นเป็นนักแสดงที่ คือเจตนาของของ จี ดี เอช นะครับเราอยากทำหนังให้ สำหรับคนไทยแหละแน่นอน แล้วก็มากไปกว่านั้นคือสามารถออกไปที่สู่สากลได้นะครับ ก็เลยอยากร่วมงานกับนักแสดงที่มี เติบโตไปแล้วในระดับแบบสากลนะครับ ก็ก็นึกถึงน้อง MINNIE นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็น หนึ่งใน สมาชิกวงไอดอลที่มีชื่อเสียงมากในระดับเอเชีย แล้วก็ ผมว่าอาจจะไปถึงระดับโลกได้ในในเร็ววันนะครับ เท่าที่ติดตามดูน้องแล้วก็ได้ไปตามดูน้องจากการสัมภาษณ์เขามารายการแล้วพบว่าน้องตลกครับ ดูบุคลิกเหมาะกับการเล่นหนัง rom-com มาก นะฮะแล้วก็จินตนาการว่าถ้าเกิดเขาเขาอยู่กับพี่แบร์ผมว่าคงวายป่วงพอสมควรครับ
อันนี้โปรเจกต์นี้สตาร์ทไปบ้างหรือยัง
ตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเข้าสู่ขั้นตอนเตรียมงานแล้วครับ
โอเค
เราจะถ่ายทำกันในเดือนตุลาแล้วก็ปิดกล้องประมาณเดือนธันวาครับ
นี่เป็นสาเหตุที่ณเดชน์อาจจะต้องแต่งงานปีหน้า
โอ้ย
อ่าไม่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้
ว่าเพราะว่าพี่แบร์เขาแบบทำแผนอยู่
ผม แย่งตัวเขามาก็เลยไม่ได้แต่งงานอยู่
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าอย่างนั้นค่ะเขา plan ไว้อยู่แล้วอ๋อ
อ๋อฮะฮะ
ค่ะแต่ว่าสนุกแน่นอน
แน่นอนครับการันตีครับทั้งสนุกและน่ารักแล้วก็เอ่อมั่นใจว่าไม่ว่าจะเคยดูต้นฉบับหรือไม่ จะได้รับ ความสนุกและความสุขเต็มเปี่ยมแล้วก็ผมคิดว่ามันจะเป็น หนังเรื่องนี้มันเกิดมันเกิดขึ้นที่ทางภาคใต้นะครับ มันจะเป็นตัวแทนของซอฟต์พาวเวอร์ ในมุมหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะครับ
แสดงว่า location
ใช่ครับ
แล้วณเดชน์จะมาใส่เสื้อได้ยังไง
ฮะ
ใช่คาดหวังนะคะเนี่ยแฟนแฟนหนัง
ต้องอยู่บนเรือ
ฝาก
ใช่มัน
ต้อง
ฝากฝากการบ้านพี่เมธค่ะฝากการบ้าน
ต้องถอดเสื้อ
ครับ
พี่เมธ
ใช่
จริงๆเราคาดหวังเพราะว่าเขาก็ต้อง
ต้อง
พระเอกต้องปีนเขาค่ะแบบปีนหน้าผา
ซิกแพคต้องมา
ใช่
ใช่ค่ะ
กี่ก้อนถึงจะพอเพียงพอครับ
แปดค่ะ
เอาแปดเลยเหรอฮะ
แปดก่อน
ใช่ค่ะ
จริงๆมัน
โอเคเดี๋ยว
จะ
จะมีเห็นความเป็นณเดชน์ภาพจำอย่างนั้นไหมครับ
อะไรนะครับ
ซิกแพค
ซิกแพคณเดชน์ที่พวกเราจดจำได้อะ
<laughs> ผมว่า ไม่ผิดหวังอะฮะอ่ะเอางี้แล้วกันฮะ
เออ ขอขอสักเออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องเป็นถอดเสื้อหมดเลยได้ไหม
<laughs> นี่ประหยัดค่า costume ไปได้เยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เออเอา
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่เมธค่ะ